Giggs with a shot.
สวัสดีครับพบกับ MU Pan Sport ครับสวัสดีแฟนผีทุกท่านนะครับประจำวันที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สาวกแฟนผีอัปเดตกันตลอดนะครับ เอามาเริ่มที่สื่ออย่างเดอะซันนะครับได้จับภาพเมสันกรีนวูดได้ซ้อมกับโค้ชส่วนตัวเพื่อเตรียมความพร้อมฤดูกาลใหม่แม้ว่าอนาคตของเขานั้นทีมจะไม่รับรองว่าจะไปได้หรือไม่ ดาวเตะวัย 22 ปีถูกปีศาจแดงระงับการซ้อมและลงสนามโดยตั้งข้อหาพยายามข่มขืนและกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่นะครับ ถึงแม้เจ้าตัวนั้นจะพ้นข้อกล่าวหาทุกกรณีจากเจ้าหน้าที่นะครับแต่สโมสรก็ยังต้องสืบสวนต่อไปเพื่อรักษาชื่อเสียงของสโมสร อย่างไรก็ตามที่เจ้าตัวอยู่ระหว่างการพิจารณาจากสโมสรนะครับดาวโลดทีมชาติอังกฤษก็เตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ให้กับตัวเองโดยการจ้างโค้ชส่วนตัวมาแล้วนะครับซ้อมที่ศูนย์ฝึกสาธารณะมีรายงานว่ามีการเรียกความฟิตและการยิงประตูด้วย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรและอีริกเทนฮากนะครับว่าจะให้เมสันกรีนวูดนั้นไปต่อฤดูกาลหน้าหรือไม่นะครับส่วนสำหรับแฟนผีส่วนมากนะครับก็อยากให้เมสันกรีนวูดนั้นกลับมาเป็นคนยิงคนเดิมของทีมแมนยูเรานี่นะครับ เรามาดูข่าวสถานการณ์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเรานะครับ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรเมโนนักข่าวระดับ tier 2ได้ออกมาเปิดเผยว่าเอเย่นของโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งอินเตอร์มิลานที่แมนยูสนใจได้เดินทางมาร่วมการเจรจากับแมนยูแล้วนะครับ จากสถานการณ์ที่ดาวิด เดเคอายังไม่ยอมต่อสัญญาหลังจากที่สัญญาเดิมนั้นจะหมดลงในเดือนนี้แล้วนะครับ แมนยูต้องการลดค่าเหนื่อยของเดเคอาให้น้อยลงจากเดิมที่รับ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จึงทำให้สัญญาข้อตกลงทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ลงตัวนะครับ ทำให้อีริกเทนฮากไม่รอช้าที่จะหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาทดแทนเจ้าตัวที่จะจากไปในซัมเมอร์นี้แล้ว อันเดโอนาน่าคือหนึ่งในตัวเลือกของเทนฮากเพราะเทนฮากเคยร่วมงานกับผู้รักษาประตูคนนี้มาก่อนในสมัยที่อยู่สโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถึง 5 ฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับ โดยผู้สื่อข่าวอย่างวิกเวลได้รายงานว่าทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเทนฮากยกย่องว่าอันเดโอนาน่านั้นเป็นผู้รักษาประตูที่มีทักษะอันเก่งกาจ และยังใช้เท้าได้ดีเหมาะสมกับฟุตบอลสมัยใหม่ที่เจ้าตัวต้องการสร้างทีมแมนยูให้แข็งแกร่งกว่าเดิมจากแนวรับนะครับณตอนนี้นะครับค่าตัวของโอนาน่าอินเตอร์มิลานได้เรียกค่าตัวถึง60ล้านยูโรด้วยกันแต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะตกลงได้ค่าตัวน้อยกว่านี้นะครับเพื่อหาจุดที่สามารถตกลงกันต่อไป เรามาดูข่าวอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของเรานะครับออกลงชี้แนะอีริกเทนฮากควรดึงเลวิลโควิลปะการหลังดาวรุ่งจากเชลซีมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ สำหรับแนวรับอังกฤษวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับไบรตันในสัญญายืมตัวของเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนทีมนกนางนวลนั้นต้องการที่จะซื้อขาดไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้นะครับ แม้ว่าอีริกเทนฮากนะครับต้องการศูนย์หน้าหรือนายทวารและกองกลางรายใหม่ก็ตาม แต่เฟอร์ดินานด์ยังมองว่ายูไนเต็ดนั้นต้องการที่จะเสริมเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะครับเฟอร์ดินานด์ยังพูดออกสื่อไว้ว่า ถ้าผมมีโอกาสดึงเขามาร่วมทีม แค่ในฝันผมก็คือเลวิลโควิลนักเตะจากเชลซีที่ถูกไบรตันยืมตัวไปใช้งาน แต่ผมคิดว่าเชลซีจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อนั่นแหละ ผมคิดว่าพวกเขาได้เห็นแล้วว่าตอนนี้เขาเก่งกาจขนาดไหน เรามาดูข่าวอย่างเทเลกราฟสื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับรายงานว่าฟูลแลมต้องการเซ็นสัญญากับมหาเฟสแล้วนะครับ สำหรับมหาเทพเฟสนะครับเหลือสัญญากับปีศาจแดงเพียงปีเดียวเท่านั้นและเป็นหนึ่งในนักเตะที่สโมสรพร้อมปล่อยในซัมเมอร์นี้นะครับ แมนยูเลขค่าตัวของเฟสนะครับ20 ล้านปอนด์แต่ฟูลแลมไม่พร้อมจ่ายและพวกเขายังหวังต่อรองเพื่อได้ราคาที่น้อยกว่านี้นะครับณเวลานี้ฟูลแลมยังไม่มีการพูดรายละเอียดใดๆนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างทางการเงินสำหรับการเซ็นสัญญากับกองกลางวัย 30 ปี เชื่อว่าเฟสนั้นยินดีที่จะย้ายไปอย่างฟูลแลมนะครับและร่วมงานกับมาโกซินวาหลังจากไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากแมนยูแล้วนะครับ ส่วนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับเป็นนักเตะอีกรายที่แมนยูพร้อมปล่อยซัมเมอร์นี้นะครับแต่เทนฮากก็มองสำคัญกับเฟสนะครับไม่ปิดโอกาสเก็บมิดฟิลด์วัย 26 ปีไว้ใช้งานต่อไปนะครับ สื่อมิลเลอร์นะครับออกมารายงานว่าในตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้นะครับอีริกเทนฮากมีงบเสริมทัพแค่เพียง100 ล้านปอนด์บวกลบอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งนี่ก็ไม่รวมกับเงินขายนักเตะออกไปทำให้เจ้าตัวนั้นถึงกับหัวเสียเลยทีเดียวนะครับจากการรายงานระบุว่าอีริกเทนฮากนั้นร่วมกันวางแผนกับฝ่ายเทคนิคกีฬาตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาแต่คำตอบของตระกูลเกลเซอร์นั้นบอกว่าไม่มีการเพิ่มงบสโมสรแต่อย่างใดจนกว่าจะได้ขายสโมสรแห่งนี้นะครับ หากณเวลานี้นะครับตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเลือกใครเข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ของแมนยูสักทีซึ่งเป็นเวลาที่ช้ามากไปแล้วนะครับจนตำนานนักเตะอย่างแกรี่เนวิลนะครับต้องออกมาจวกตระกูลเกลเซอร์ว่าตระกูลนี้หาผลประโยชน์อย่างเดียวไม่คิดถึงเลยว่าสโมสรจะเป็นเช่นไรนะครับ หากเราคิดกันเล่นๆนะครับว่าอีริกเทนฮากนั้นปิดดีลของเมสันเมาส์ไปได้จริงซึ่งค่าตัวก็คงประมาณตีไปว่า65ล้านปอนด์ แมนยูเราก็เหลืองบอีกประมาณ30กว่าล้านปอนด์แค่นั้นเองนะครับถือว่าเรานั้นแทบจะปิดการซื้อนักเตะระดับท็อปเข้ามาสู่ทีมกันเลยทีเดียว ไม่บอกก็รู้นะครับว่ามีปัญหาแน่ๆถ้านักเตะขาออกของเรานั้นขายไม่ได้ หากขายได้ก็ราคาไม่ดีนะครับอย่างล่าสุดนั้นอิลิบายี่และซีดานอิกบาก็ขายรวมกันแค่3ล้านปอนด์แค่นั้นเองนะฮะ จบกันแล้วนะครับกับคลิปข่าววันนี้นะครับก่อนอื่นก็ขอกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ